ลุงพลสูนแฮงบีบคอนักข่าว จนเป็นเหตุให้นักข่าวเตรียมฟ้องกลับ ราคาผลไม้ทุเรียนตกต่ำในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา บ่มีผู้ใดเฮ็ดได้ จบข่าว
เรื่องทุเรียนราคา
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับก้องหล้าโปรดักชั่น อยู่กับรายการเว้าสู่กันฟังเนาะครับผม มื้อนี้ผมก็มีข่าวมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังนำกันเนาะครับผม มีข่าวที่ว่าดังในติ๊กต็อกเนาะครับผม ผมก็หาข่าวสารดังในติ๊กต็อกนี่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับผม <coughs> ก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังเนาะครับผม ฝากกดติดตามเนาะผม กดซับสไครบ์ กดไลค์นะครับผม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของเฮาเนาะ เพราะว่ารายการเว้าสู่กันฟังสิมีคู่มื้อนะครับผม สิลงดึกลงเช้ากะอย่าเนาะครับผม แต่สิลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ฟังนำกันเนาะครับผม <coughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะครับผม คลิปแรกเนาะ คลิปนี้ดังคักเด้ครับผม เพราะว่ายอดคนเบิ่งเป็นล้านครับ ล้าน 2 ล้านพู้นเนาะครับผม เป็นแบบว่าเพิ่นปรับแปลงจากข่าวสารนะครับผม จากข่าวสารมาเป็นแนวตลกตลกเนาะ มาตัดต่อกัน แล้วบ่ฮู้ว่าอันนี้เป็นของผู้ใดเนาะ เพจของผู้ใดเนาะ มีคนส่งมาให้ผมเนาะ ว่าเพิ่น FC ของผมนะครับ เพิ่นคัดกรองมาให้เนาะผม <coughs> ไปรับชมนำกันเลยครับผม ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ
ลุงพลสูนแฮงบีบคอนักข่าว จนเป็นเหตุให้นักข่าวเตรียมฟ้องกลับ ราคาผลไม้ทุเรียนตกต่ำในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา บ่มีผู้ใดเฮ็ดได้ จบข่าว
เรื่องทุเรียนราคาตก ให้เจ้าเฮ็ด
เฮ็ดจั่งใดครับ
ส่งเสริมชาวบ้านให้ปลูกบักลิ้นฟ้า บักตูมไข่
แล้วเรื่องแม่ใหญ่เขียวที่ลงทะเบียนคนละครึ่งบ่ทันล่ะครับ
คลิปนี้นะครับ ฮาคักนะครับผม
การลงทะเบียนของเฮาก็จำกัดสิทธิ์แค่ 1,300,000 กว่าคนเอง มันเป็นไปบ่ได้ดอกครับ
ขนาดเมียข้อยกุ้มลงอยู่เบิดคืนมันยังบ่ได้ ผู้อื่นสิได้จั่งใด
แล้วเรื่องที่ลุงพลสูนแล้วญาดไมค์นักข่าว เฮาสิแก้จั่งใดครับ ลาวก็ใจร้อนเกินไป บ่น่าสิไปเฮ็ดจั่งซั้นกับเขาดอก ตอนนี้ลุงพลก็ถือว่าถูกโจมตีหนักด้านโซเชียล ล่าสุดหมอปลาก็เพิ่งฟ้องร้องลาวไป เฮาสิซอยลาวจั่งใดดี เรื่องนี้บ้านกกอก
เนาะครับผม คลิปนี้ก็ขอขอบใจเนาะครับ คนตัดต่อนะครับ ตัดต่อดีขนาดเนาะคลิปนี้นะครับผม <coughs> เพิ่นตัดแบบว่า <coughs> ช่วงเป็นกระแสช่วงนี้เนาะครับผม พ่อใหญ่พลเนาะ <laughs> และแม่ใหญ่แตน แล้วก็รวมเอาของอันนั้นนะครับผม เงินรัฐบาลแจกนะ ลงทะเบียนเอาเงิน 3,500 เนาะ เยียวยาเทื่อที่ 2 เนาะ 2 เดือนนะครับผม ก็รวมเป็น 7,000 เนาะครับผม <coughs> บ่ต้องซักซ้าเสียเวลาเนาะครับผม มันก็สิค่ำมืดตื่นดากแล้วเนาะครับผม ก็ไปเบิ่งคลิปที่ 2 เนาะครับผม ว่าคลิปนี้ คลิปหวาดเสียวคักเนาะครับผม เป็นคลิปของฝรั่งเนาะ เพิ่นได้ FC ได้ส่งมาให้ผมเนาะ FC ก็ใจดีเติบเนาะผม ได้ส่งมาให้เบิ่งเนาะ <coughs> คลิปนี้ส่งมาจากอเมริกาเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยครับ คลิปหวาดเสียว กำลังลงครับ กำลังลง เบิ่ง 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 อุ้ย อุ้ย หัวใจตกวาบอยู่หั่น อุ้ย อู้ หวาดเสียวนะครับพี่น้อง โอ้ โอ้ หวาดเสียวครับคลิปนี้ อุ้ย คลิปนี้เนาะ เบิ่งหลายๆ รอบหวาดเสียวเลยครับ กะประมาณนี้เนาะครับผม คลิปนี้ ข่าวสารเฮากะ <coughs> มีประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเลิกงานค่ำครับ มื้อนี้ก็เตรียมข่าวสารมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันกับประมาณนี้นะครับผม ก็ฝากติดตามกันก่อนนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารคลิปเว้าสู่กันฟังเนาะครับผม อีกคลิปหน้าเนาะ ก็ให้พี่น้องให้กำลังใจผมแหน่เนาะครับผม ก้องหล้าโปรดักชั่น กับรายการเว้าสู่กันฟัง มื้อนี้เลิกงานค่ำก็เลยเฮ็ดได้ประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะ คันไผมีคลิปเด็ดๆ เนาะครับผม ส่งเข้าไปทางเพจผมเนาะ <coughs> เพจก้องหล้านาหนองโดนเนาะครับผม <coughs> ก็ประมาณนี้เนาะครับผม คลิป เฮาก็สิหาคลิปข่าวสารที่ว่ามันเป็นกระแสมาให้พี่น้องฟัง คนที่ว่าเพิ่นบ่มักอ่านแบบว่าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะครับผม ในมื้อนี้ก็สิจบคลิปพอประมาณนี้เนาะครับผม มื้อหน้าพ้อกันใหม่มื้ออื่นเนาะครับผม มื้ออื่นเดี๋ยวสิลงคลิปให้พี่น้องฟังเบิ่งมื้อนี้อีกเนาะครับ ว่ามันสิออกมาเป็นแนวใดเนาะ สิสามสี่คนอยู่บ่ <laughs> กราบสวัสดีครับ